น้องก้อยมีตัวตนจริง ๆ หรือเปล่า หน้าร้านมีจริงๆไหมนะคะ จะพาคุณลูกค้าทัวร์หน้าร้านกันค่ะ ทั้งสามรุ่นนี้มีไส้กรองน้ำมันเครื่องอ่ะ
I get around despite the loss. I'm over here, gotta get across.
เปิดตัวมาก็อลังการงานสร้างกันเลยทีเดียวนะคะ ก็สวัสดีค่ะ น้องก้อยค่ะ SMB นะคะประจำร้านสยามยนต์โมเดิร์นไบค์หรือ Suzuki SMB สุพรรณบุรีของเรานั่นเองค่ะ กริ๊งกริ๊งอ่ะวันนี้นะคะที่ไม่ได้เอากระดิ่งมาเพราะอะไรวันนี้เราจะมีการ movement ไปเรื่อยๆเพราะวันนี้น้องก้อยจะพาคุณลูกค้าทัวร์หน้าร้านกันค่ะณตอนนี้เราอยู่หน้าร้านกันแล้วนะคะ เพราะว่ามีลูกค้าหลาย ๆ ท่าน มาจะสอบถามว่า น้องก้อยมีตัวตนจริง ๆ หรือเปล่า หน้าร้านมีจริงๆไหมนะคะ บอกเลยนะคะว่าของเรามีทั้งตัวตนจริง ๆ ค่ะ ทีมงานก็มีนะคะ แล้วก็หน้าร้านของเราก็มีค่ะคุณลูกค้าค่ะ วันนี้น้องก้อยจะเลยพามาทัวร์หน้าร้านแล้วก็ ให้รู้กันไปเลยนะคะว่าที่หน้าร้านของเรามีรถอะไรอยู่บ้างนั่นเองนะคะอ่ะเดี๋ยวให้กล้องขยับกันได้เลยนะคะ มาหน้าร้านเลยค่ะ มาหน้าร้านเลยนะคะ กล้องเดินดีๆนะคะอ่ะอันดับแรกเลยนะคะ อันนี้คือหน้าร้านของเรานั่นเองนะคะ นี่คือหน้าร้านของเรานะคะ กล้องระวังรถนะคะ จะอยู่เยื้องกับธนาคารกรุงไทยนะคะ เยื้องกับธนาคารกรุงไทยนั่นเองค่ะ หรือง่าย ๆเลยณตอนนี้ตรงข้ามกับโรงรับจำนำของรัฐนะคะ สทคนั่นเองค่ะ รถในร้านหรือรถหน้าร้านนะคะ จะมี หนึ่งร้อยสิบห้าซีซีถึง หนึ่งร้อยยี่สิบห้าซีซีด้วยกันค่ะ มีรุ่นอะไรบ้างนะคะ ก็คือหนึ่งเลย Raider J Crossover นี่เลย กล้องตั้งอยู่เฉยๆได้เลยนะคะ มี Raider J Crossover นะคะ Smash เอฟ ไอ แล้วก็ Next Crossover ค่ะ ใน สาม รุ่นนี้นะคะจะเป็นขนาด หนึ่งร้อยสิบห้าซีซีค่ะคุณลูกค้าค่ะ แต่ หนึ่งร้อยยี่สิบห้าซีซีจะเป็นรุ่น automatic ตัวใหม่ล่าสุดจากทาง Suzuki เลยนะคะ นั่นก็คือ Avenis หนึ่งสองห้า นั่นเองค่ะ หรือเจ้าดองกี้ของเรานั่นเองค่ะ ส่วนด้านใน ส่วนด้านในนะคะยังมี สอง พี่ใหญ่ด้วยกันนะคะ ส่วนด้านในยังมี สอง พี่ใหญ่นะคะ ก็คือ V-Strom สองร้อยห้าสิบ เอส เอ็กซ์ นั่นเองค่ะ V-Strom สองร้อยห้าสิบ เอส เอ็กซ์ นะคะ แล้วก็ Burgman หรือ Burgman สี่ร้อย ก็มาลงที่ร้านเราเป็นที่เรียบร้อยแล้วนั่นเองนะคะสำหรับพี่ๆท่านใดหรือลูกค้าท่านใดนะคะ ที่อยากจะมองหา V-Strom สองร้อยห้าสิบ หรือ Burgman สี่ร้อย นะคะ มาที่นี่ได้เลยค่ะ ร้านสยามยนต์โมเดิร์นไบค์อำเภอเมืองจังหวัดสุพรรณบุรีของเรานั่นเองค่ะ ขยับมาเลยขยับมาเลยอ่ะ ในรุ่น ในรุ่น หนึ่งร้อยสิบห้าซีซีต่างกันยังไงบ้างนะคะ ต่างกันยังไงบ้างกล้องแพนมาทางนี้เลยค่ะ แพนตรงๆมาเลยอ่า น่ารักมากเลยค่ะน้องกล้องของเราเนี่ยอ่ะ ในรุ่น หนึ่งร้อยสิบห้าซีซีต่างกันอย่างไรบ้างนะคะหนึ่งเลย ทรงวิบากก็คือ Raider J Crossover ของเรานั่นเองค่ะคุณลูกค้าค่ะ Raider J Crossover ของเรามีทั้งหมด สาม สีด้วยกันนะคะ เห็นครบทุกสีไหมคะ อ่า เห็นครบทุกสีไหมคะ อ่า ครบเนาะ อ่ะ ทรงวิบาก ทรงวิบากกระทัดรัดค่ะ น้ำหนักเบาค่ะ อยู่ที่ เก้าสิบแปด กิโลกรัมเท่านั้นนะคะ คุณลูกค้าค่ะ โช้คหน้ากล้องอยู่เฉยๆได้เลยนะคะ โช้คหน้าของเขานะคะ โช้คหน้าจะเป็นขนาดใหญ่ค่ะ โช้คหน้าจะขนาดใหญ่นะคะ ก็คือรองรับกำลังแบบว่า เวลาเราแบบ โช้คแรงๆอะไรอย่างเงี้ยนะคะ หรือบางท่านที่แบบว่าอยากไปลองแนววิบากนะคะ บอกเลยตัวนี้คือรองรับน้ำหนักได้ดีมาก เพราะว่าโช้คหน้าของเขาขนาดที่ สามสิบเอ็ดมิลลิเมตรด้วยกัน ว้าว ว้าวมากเลยนะคะ เพราะว่าโช้คเขาคือบอกว่าหนึบๆอย่างนี้เลยนะคะ จุน้ำมันได้นะคะถึง สี่ ลิตรด้วยกันค่ะคุณลูกค้าค่ะ รุ่นนี้ Raider J Crossover นะคะ จุจุน้ำมันได้ค่ะถึง สี่ ลิตรด้วยกันนั่นเองค่ะ ถึงรถพ่อบ้านแม่บ้านค่ะนี่เลย เราอยู่ในดงของ Smash เอฟ ไอ นั่นเองนะคะ เป็นรถพ่อบ้านแม่บ้านหรือรถแนวครอบครัวค่ะ ขนาด หนึ่งร้อยสิบห้า ซีซีด้วยกันนะคะ น้ำหนักตัวน้องนะคะบอกเลยประมาณประมาณ เก้าสิบสามถึงเก้าสิบเจ็ด กิโลกรัมนั่นเองค่ะ อ้าวแตกต่างกันยังไงนะคะหนึ่งเลย มีซี่ลวด มีล้อแม็ก อืม มีซี่ลวด มีล้อแม็กนั่นเองนะคะ อ่ะ จุจุน้ำมันไปเลยถึง สามจุดเจ็ด ลิตรด้วยกันนะคะ ส่วน automatic ค่ะคุณลูกค้า automatic เดี๋ยวเดินมาด้านนี้เลยค่ะ มี automatic อีกรุ่นหนึ่งที่คุณลูกค้าน่าจะลืมไปแล้วนี่ค่ะใน crossover นะคะ เป็นทรง handlebar ยกสูงค่ะ สไตล์ crossover เลยทีเดียวนะคะ บอกเลยว่าขับขี่มันเช่นเดียวกันค่ะคุณลูกค้าค่ะ ขนาด หนึ่งร้อยสิบห้า ซีซีด้วยกันนะคะ จุน้ำมันไปเลยค่ะ สามจุดหก ลิตรด้วยกันค่ะ อ่ะแต่น้องก้อยบอกเลยนะคะว่า ใน สาม รุ่นนี้ Smash เอฟ ไอ Next Crossover แล้วก็ Raider J Crossover นะคะ ขนาด หนึ่งร้อยสิบห้า ซีซี นะคะ ประหยัดน้ำมันทั้ง สาม รุ่นเลยนะคะ คุณลูกค้าค่ะ แตกต่างกันที่รูปร่างรูปทรงเท่านั้น แต่สิ่งที่เหมือนกันเลยก็คือ หนึ่ง ทั้ง สาม รุ่นนี้มีไส้กรองน้ำมันเครื่องอ่าลูกค้าบางท่านอาจจะงงบอกว่า อุ้ย ในรถเล็กมีไส้กรองน้ำมันเครื่องด้วยหรือ มีค่ะคุณลูกค้าค่ะ ในรถเล็กของ Suzuki เรามีไส้กรองน้ำมันเครื่องให้ด้วยนั่นเองนะคะ แน่นอนคุณลูกค้าจะแบบมองภาพตามว่า ไส้กรองน้ำมันเครื่องมักจะอยู่ในรุ่นใหญ่บิ๊กไบค์หรือรถยนต์ใช่ไหมคะ แต่บอกเลยนะคะว่าในขนาดรถเล็กของ Suzuki นะคะ หนึ่งร้อยสิบห้า ซีซี ก็มีไส้กรองน้ำมันเครื่องให้ด้วยเช่นเดียวกันค่ะอ่ะ ไส้กรองน้ำมันเครื่องนะคะ ก็เปรียบเสมือนว่าไตช่วยฟอกสิ่งไม่ดีสิ่งสกปรกออกจากร่างกายส่วนน้ำมันเครื่องของรถยนต์เปรียบเสมือนสายเลือดที่หล่อลื่นรถเครื่องยนต์ไว้นั่นเองนะคะ ก็คือสองตัวนี้นะคะ ขาดกันไม่ได้เลยทีเดียวนะคะ หน้าร้านคือบรรยากาศดีมากบอกเลยนะคะว่าเรามีหน้าร้านจริงๆ มีตัวตนจริงๆ นั่นเองนี้ยังมีรุ่น
เหนือจากคะ
จี เอส เอ็กซ์ เอส หนึ่งห้าศูนย์ จี เอส เอ็กซ์ อาร์ หนึ่งห้าศูนย์ และ Raider เอฟ ไอ อ่ะตัวนี้ขนาด หนึ่งร้อยห้าสิบ ซีซี เราก็มีจำหน่ายเช่นเดียวกันค่ะ หากคุณลูกค้าสนใจนะคะ บอกเลยนะคะ ติดต่อกับเซลล์น้องก้อยหรือร้านสยามยนต์โมเดิร์นไบค์มาได้เลยนะคะ อ่าเขาเรียกว่า จองปุ๊บรถมาปั๊บนี่เหมือนผ้าคลุมเสกมาผ้าคลุมร่องหนพอเปิดมาปุ๊บมีรถออกมาเลยอะไรอย่างนี้นะคะ ถ้าอยากเห็นแบบนี้นะคะ ต้องโทรหาเซลล์น้องก้อยหรือร้านสยามยนต์โมเดิร์นไบค์มาได้เลยนะคะ คือตอนนี้ตอนนี้เราอยู่กันหน้าร้านก็จะมีลูกค้าวิ่งมาเข้าใช้บริการที่ศูนย์กันนะคะ มาเรื่อยๆเลยนะคะ อันว่านะคะณเวลานี้หมอกเหม่งหมอกเหม่งแล้วนะคะ เดี๋ยวน้องก้อยนะคะ กับนี่เลยอยู่ในดงสแมัชนะคะ แต่ก่อนอื่นที่น้องก้อยจะลาไปน้องก้อยมีอะไรอยากจะบอกกับคุณลูกค้าค่ะ เก้าอี้มีไว้นั่ง หนังมีไว้ดู ส่วนไอมิสยูมีไว้ให้เธอนะจ๊ะสำหรับวันนี้น้องก้อยขอบคุณและสวัสดีค่ะ ไปละจ้า